สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันต่อดีกว่า เพราะหลังจากคลิปเมื่อวานเนี่ยนะครับผมตัวของผมเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเฮ้ยอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศสวิตเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผมก็เลยแบบว่าลองไปหาข้อมูลเพิ่มดูแล้วก็เรียกได้ว่าเพื่อนผมเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากสวิตนะครับผมก็ไปนั่งเมาส์นั่งคุยอะไรกันจากที่ผมไปดูมาเนี่ยเป็นประเทศที่ผมอยากไปเที่ยวมากๆเลยนะครับผมแล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยก็คงจะรีบไปโดยเร็วเลยนะครับผมไม่ต้องกักตัวด้วยครับก็ชี้ทางสว่างนะครับผมใครทนไม่ไหวอยากไปเที่ยวแล้วก็ไม่อยากกักตัวก็สวิตนะครับผมไปได้เลยแต่เรียกได้ว่าสวิตเองเนี่ยนะครับผมการจะไปก็คงจะแพงมากนะครับเพราะสวิตเองเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในโลกเลยนะครับผมเพื่อนผมบอกว่ากินข้าวมื้อธรรมดาเนี่ยมื้อละพันกว่าบาทนะครับผมแบบว่ามื้อแบบธรรมดาเลยนะครับผมถ้ากินในร้านอาหารอาจจะ สามสี่ พันเลยก็ว่าได้ครับอันนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็เป็น cost ที่แพงจริงๆเลยครับผมแล้วทำไมสวิตเนี่ยนะครับผมถึงแพงขนาดนี้แล้วคนมันจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อวะเนี่ยถ้าแบบว่าโอ้โหมื้อนึงเป็นพันเลยอะค่าครองชีพมันจะแพงอะไรขนาดนั้นวะแต่แน่นอนแหละครับผมด้วยค่าครองชีพที่แพงเนี่ยค่าแรงเขาก็แพงเหมือนกันนะแต่ผมก็นั่งวิเคราะห์ดูนะครับผมว่าจริงๆแล้วทำไมสวิตมันมีค่าแรงที่แพงได้วะทั้งที่ภูมิประเทศแม่งอะโคตรห่วยเลยนะครับผมหลายๆคนอาจจะงงเฮ้ยเราเพิ่งทำคลิปไปบอกว่าสวิตเนี่ยนะครับผมมีแบบว่าภูมิประเทศในการป้องกันการลุกรานที่ดีถูกปะแต่การป้องกันการลุกรานที่ดีเนี่ยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่ามันปิดกั้นการติดต่อจากโลกภายนอกเนี่ยได้ง่ายมากๆนะครับผมและการจะออกไปยังโลกภายนอกก็ยากมากๆนะครับผมนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้การค้าขายเนี่ยเป็นไปได้ยากนั่นเองครับประเทศที่ร่ำรวยเนี่ยนะครับผมควรจะเป็นประเทศที่เหมือนมีทางค้าขายเยอะถูกไหมติดกับทะเลบ้างไม่ได้ติดภูเขาเป็นที่ราบสามารถเทรดสามารถแลกเปลี่ยนค้าขายได้ง่ายแต่สวิตนะครับผมตรงกันข้ามกันหมดเลยครับสวิตเองเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกไปสู่ทะเลสวิตเองนะครับผมเป็นประเทศที่มีแต่ภูเขานะครับทำให้การเดินทางเนี่ยค่อนข้างจะยากและด้วยการที่ว่ามีแต่ภูเขามีแต่เนินเนี่ยนะครับผมการจะสร้างตึกขึ้นมาเนี่ยก็ใช้งบประมาณแพงมากๆนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้สร้างในพื้นราบไงจะสร้างตึกทีนึงเนี่ยแพงมากๆนะครับผมทำให้สวิตเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เอื้อต่อการที่จะทำอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยดูจากประเด็นโดยรวมแล้วสวิตแม่งไม่น่าจะเป็นประเทศที่รวยได้อะแต่มันเสือกเป็นประเทศที่โคตรรวยเลยครับในวันนี้เองผมก็เลยไปทำ research มาแล้วแล้วก็จะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันว่าทำไมเนี่ยนะครับผมแม้ว่าสวิตเองเนี่ยจะมีข้อเสียจำนวนมากมายนะครับผมในเชิงภูมิประเทศแต่ทำไมสวิตถึงเอาชนะสิ่งที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยถึงทำได้นะครับเรามาฟังที่คำตอบแรกกันเลยดีกว่านะครับผมคำตอบแรกก็คือความไว้ใจครับสวิตเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นกลางมาโดยเสมอถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไม่ว่าใครจะดีจะชั่วนะครับผมสวิตรับหมดนะครับก็เรียกได้ว่ามีเครดิตได้รับความไว้ใจจากประชาคมโลกนะครับผมและความไว้ใจเนี่ยนะครับมันเป็นมูลค่าที่มหาศาลมากๆเลยนะครับผมทำให้สวิตเนี่ยร่ำรวยนะครับแต่พูดแค่นี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เห็นภาพนะครับผมเราต้องมาพูดกันถึงทีละเรื่องเจาะประเด็นลึกๆกันลงไปเลยความไว้ใจสวิตได้มาจากไหนกันนะครับหนึ่งเลยความเป็นกลางถูกไหม อ่ะอันนี้คือสิ่งแรกสองเลยนะครับผมเราจะไม่พูดถึงเรื่องเด็ดสุดเลยก็ไม่ได้นะครับผมถ้าเราเอาเรื่องนี้ไปพูดไว้ท้ายคลิปเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะปิดคลิปไปก่อนเพราะว่าเรื่องอื่นๆอาจจะไม่น่าสนใจเท่าเรื่องนี้นั่นก็คือเรื่องสวิสแบงก์นั่นเองนะครับผมหลายๆคนเนี่ยจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวธนาคารสวิสเนี่ยนะครับผมมาเยอะมากๆแล้วถูกไหมผ่านหนังภาพยนตร์เองก็ตามในหนังอเมริกาเนี่ยนะครับผมพูดประจำเลยครับคือเรียกได้ว่าสวิสเองเนี่ยนะครับผมก็มีนโยบายมันตั้งแต่โบราณนะครับว่าการเงินของเขาเนี่ยจะเก็บเป็นความลับนั่นเองนะครับผมทำให้มีผู้คนจากทั่วโลกนะครับผมเอาเงินมาฝากที่สวิสนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นจอมเผด็จการหัวหน้ามาเฟียนะครับผมหรือว่าคนเลวๆที่ไหนก็ตามแต่ที่มีเงินมืดๆเงินเทาๆเนี่ยก็เอามาฝากที่สวิสกันเต็มไปหมดเลยนะครับตั้งแต่แบบยุคสงครามโลกครับผมครั้งที่หนึ่งนะไม่ใช่ครั้งที่สองแบบว่าในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยโอ้ประเทศยุโรปตีกันสวิสทำไรครับผมอ้าวกูเป็นกลางไงกูรับฝากตังค์นะครับพวกเศรษฐีเองเนี่ยนะครับผมก็กลัวว่าเฮ้ยถ้าเอาเงินอยู่ในประเทศตัวเองเนี่ยนะครับผมมันจะเสื่อมมูลค่าไปได้หรืออาจจะถูกยึดไปได้ก็เอาเงินเนี่ยไปฝากในสวิสกันหมดเลยนะครับพวกจอมเผด็จการในปัจจุบันเองเนี่ยนะครับผมก็เอาไปฝากที่สวิสถูกไหมเพราะเรียกได้ว่าสวิสเองเนี่ยต่อให้คุณจะถูกตั้งศาลตั้งคดีอะไรในประเทศตัวเองถูกจับติดคุกอะไรไปเงินคุณก็ยังปลอดภัยอยู่ในสวิสนะครับหรือแม้แต่คุณตายไปแล้วเนี่ยเงินคุณก็ยังปลอดภัยอยู่ในธนาคารสวิสนะครับผมปลอดภัยไปตลอดกาลเลยแน่เลยครับผมด้วยเหตุผลนี้เองแหละก็ทำให้ธนาคารสวิสเนี่ยร่ำรวยเป็นอย่างมากนะครับผมแบบรวยโคตรๆอ่ะรวยสัสๆนะครับผมเพราะว่าแบบนาซีเองเนี่ยทองเทิงอะไรก็เอามาฝากไว้กับสวิสหมดเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับธนาคารสวิสเนี่ยมีทรัพย์สินนะครับผมเรียกได้ว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศนะครับคือรวยโคตรๆ จี ดี พี สวิสนี่ก็สูงด้วยนะครับผมอยู่ที่เจ็ดร้อย billion นะครับผมหรือว่าประมาณ เจ็ดแสน ล้านนะครับดอลลาร์นะไม่ใช่บาท เจ็ดแสน ล้านดอลลาร์แล้วทรัพย์สินในธนาคารเนี่ยนะครับมีมูลค่าประมาณห้าเท่ามากไปกว่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่ามันก็เยอะสุดๆนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยว่ามันเยอะยังไงนะครับแต่ก็เยอะมากๆนะครับผมและนี่แหละก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ประเทศสวิสเนี่ยร่ำรวยขึ้นมานะทางธนาคารเองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับผมกับการพัฒนาพวก infrastructure พวกเหมือนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในประเทศด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ประเทศเจริญเลยสวิสเองจริงๆเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่รวยตั้งแต่เริ่มนะครับผมแต่เพิ่งมารวยในช่วงสงครามโลกนี่แหละก็เรียกได้ว่าก็รวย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 ขึ้นมากันใหญ่เลยนะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่ทำให้สวิสเนี่ยเป็นประเทศที่ร่ำรวยมากๆแม้ว่าประเทศของเขาเองเนี่ยจะเล็กมากๆแล้วก็พื้นที่อะไรต่างๆก็ไม่ได้เอื้อต่อการทำอุตสาหกรรมถูกไหมแต่เขารวยได้เพราะอะไรครับเพราะหนึ่งเลยนะครับผมประเทศสวิสเนี่ยมีประชากรน้อยมากๆนะครับทั้งประเทศเนี่ยน้อยกว่ากรุงเทพอีกนะครับผมมีประมาณแปดล้านกว่าคนเท่านั้นเองครับประชากรสวิสเนี่ยเท่ากับว่าเงินจำนวนมากมายมหาศาลนั้นนะพอหารเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้ประชากรของสวิสเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายมากๆเลยการปล่อยกู้อะไรก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับผมแล้วสวิสก็รู้ดีครับว่าตัวเองเนี่ยเฮ้ยไม่สามารถไปผลิตอุตสาหกรรมที่แข่งกับแบบว่า การทำ mass ได้อะถูกไหมผลิตที่หมื่นชิ้นแสนชิ้นเนี่ยไม่ได้ครับสวิตนะครับผมก็เลยเป็นหนึ่งในประเทศที่ลงทุนในเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี หรือว่า Research and Development เนี่ยเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็พยายามจะพัฒนาประชากรในประเทศให้เป็น High Skill Worker นะครับผมก็คือทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงใช้เทคโนโลยีสูงออกมาทำให้เหมือน Product เองเนี่ยนะครับผมจาก Product ธรรมดามันกลายเป็นแบบว่า value added เข้าไปนะครับผมก็คือเพิ่มมูลค่าเข้าไปไอของที่มาจากสวิตเนี่ย Swiss made นะครับผมเลยมักจะแพงเสมอ แล้วแบบว่าอย่างอย่างถ้าเราพูดถึง Product ที่แบบว่ามันทนทานเนี่ยนะครับผมอาจจะนึกถึงญี่ปุ่นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วก็มีสวิตอีกที่หนึ่งนะที่เรียกได้ว่ามีของที่แบบคุณภาพสูงมากๆเลย ยกตัวอย่างง่ายๆก็เช่นนาฬิกาอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหอยู่ได้เป็น สิบ ปีไม่พังไม่เจ๊งเลยนะครับผมก็ทำให้สวิตเนี่ยนะครับมีรายได้มาจากตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วหลายๆคนอาจจะถามว่าเรื่อง tourism อะไรพวกนี้ล่ะการท่องเที่ยวของสวิตเนี่ยเป็นยังไงนะครับสวิตเองนะครับผมเป็นประเทศที่สวยมากนะสวยแบบว่ากูนึกว่าอยู่เมืองในฝันนะครับผมคือแบบว่าดูที่เพื่อนไปเที่ยวมาไปดูคลิปใน YouTube มามึงสวยอะไรขนาดนั้นวะอากาศก็ดีนะครับผมคือเรียกได้ว่าแบบไม่ได้หนาวจนเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปเนี่ยแม่งแบบ perfect มากๆเลยแต่ราคามันก็แพงมากๆเหมือนกันแหละแต่พูดกันจริงๆนะครับผมรายได้จาก tourism เนี่ยนะครับคิดเป็นประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองก็คือน้อยมากๆนะครับผมถ้าเทียบกับ จี ดี พี ของทั้งประเทศนะก็ไม่ได้เป็นแบบว่าตัวหลักอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้ามีโอกาสก็ควรไปเที่ยวสวิตนะครับโอเคนี่ก็คือเป็นเรื่องหลักๆนะครับผมที่ทำให้สวิตเนี่ยร่ำรวยนะจากนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่นิสัยคนนะครับผมเมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ยผมได้เห็นข้อมูลว่าแบบเออเหมือนเป็นเพจใน Facebook มาพูดว่าเออสวิตเนี่ยไม่ได้สอนให้ลูกเก็บตังค์นะแต่สอนให้ลูกรู้จักใช้ตังค์อะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆอันนี้นะครับผมหลังจากที่ผมไปทำ research เพิ่มเติมมาเนี่ยมันก็ทั้งถูกแล้วก็ไม่ถูกในคำเดียวกันนะเพราะว่าเรียกได้ว่าเราจะไปเหมารวมทุกคนให้เป็นแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับผมประเทศสวิตเองเนี่ยก็มีคนหลาย generation เหมือนกันใน generation ใหม่ๆหน่อยเนี่ยนะอาจจะเป็นเหมือนที่ Facebook นั้นพูดเอาไว้นะครับผมก็คือสอนให้ลูกรู้จักค่าของเงินนะแล้วก็ให้ใช้ตังค์เท่าที่ควรจะใช้อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับผมก็ยังมีประชากรสวิตจำนวนไม่น้อยเลยที่ใช้ตังค์น้อยมากๆ แล้วเก็บเงินเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือเหล่าคนแก่ในประเทศสวิตนะครับผมที่เรียกได้ว่าเขาโตมาจากประเทศที่ยังไม่ได้รวยอ่ะจนมันถึง economic boom นะครับผมจนแบบว่าโอ้โหสวิตร่ำรวยมาเนี่ยแต่เขาโตมากับประเทศที่มันไม่ได้รวยมาก่อนอ่ะเขาก็เลยมีนิสัยที่เก็บเงินเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ใช้ที่จำเป็น แล้วก็ของในประเทศสวิตเองเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้กันเองในประเทศนะครับไม่ได้นำเข้าสักเท่าไหร่ ของกินอะไรแบบนี้ก็มักจะแบบว่าโอ้ยออร์แกนิกมากๆเลยทำดีมากๆเลยอะไรแบบนี้ ก็เลยทำให้ของกินเนี่ยราคาแพงนะครับผมแต่เรียกได้ว่าเพื่อนผมไปเนี่ยก็บอกว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกปากคนไทยสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบอะไรที่มันปรุงแต่งเยอะๆถูกไหมรสจัดจ้านนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสไปแล้วจะลองรีวิวมาให้ฟังนะ แต่ผมเองก็ก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกนะครับผมให้กูไปสวิตเถอะกูอยากไปมากเลยเนี่ยมันสวยเหลือเกิน นึกว่าแดนในฝันนะเว้ยแล้วแบบว่า เรื่องการเมืองเนี่ยทางของสวิตเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นคงมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าก็โอเคเลยนะครับแล้วก็ลำดับในการแบบเขาเรียกว่าอะไรลำดับ rank ของการคอร์รัปชันในแบบประเทศเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับผมแต่นะครับแต่นะครับมันก็มีแต่เสมอนั่นแหละมันไม่ใช่ทุกประเทศหรอกครับผมที่จะ perfect ไปทุกอย่างนะครับแม้ว่าอัตราการคอร์รัปชันในประเทศเนี่ยนะครับผมอาจจะดูน้อยมากๆเลยนะครับผมอยู่อันดับแบบ top ๆของโลกคือแบบโปร่งใสสุดๆนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้บอกว่าณปัจจุบันนี้นะยุคของแบงก์สวิสเนี่ยอาจจะจบลงแล้วนะครับผมเพราะว่าแบบมันมีความโปร่งใสมากขึ้นไงต้องมีการให้ข้อมูลกับแบบต่างชาติได้นะอะไรแบบนี้ไม่ใช่ว่าเก็บทุกอย่างเป็นความลับเหมือนเมื่อก่อนเลยทำให้ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็มีเศรษฐีที่เงินเทาๆเงินดำๆเนี่ยนะครับผมเงินมืดเงินจากตลาดมืดเนี่ยอาจจะย้ายไปฝากที่อื่นอยู่บ้างนะครับผมเช่นแบบเกาะเคแมนอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วนะครับผมแม้ว่าในปากที่จะเขียนบอกเนี่ยว่าแบบเอ้ยเราโปร่งใสขึ้นแล้วนะเราแบบว่าให้ข้อมูลได้นะแต่กว่าจะได้ข้อมูลนั้นมาเนี่ยนะครับผมมันยากมากๆเลยครับคือเรียกได้ว่าทางธนาคารสวิสเนี่ยมีมาตรฐานที่สูงมากๆนั่นเองนะครับผมทำให้เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับสวิสเองเนี่ยนะครับผมก็ยังคงเป็นแหล่งเงินนะครับผมของพวกเงินมืดๆเงินเทาๆอย่างมากมายมหาศาลอยู่เลยและด้วยประสบการณ์ของสวิสเองอ่ะที่แบบโอ้โหกูทำเรื่องนี้มาทั้งชีวิตกูแล้วอ่ะมันก็เลยมีคนไว้ใจมากมายนะครับผมเอาเงินไปฝากกับสวิสอยู่นั่นเองครับและนั่นนะครับผมก็ทำให้แม้ว่าความโปร่งใสในประเทศนะครับผมจะติด top ของโลกเลยนะครับแต่ความโปร่งใสในธนาคารนะครับผมความคอร์รัปชันในวงการเงินของประเทศนะครับผมเรียกได้ว่าประเทศไทยเนี่ยจากข้อมูลที่ผมมีนะครับผมอยู่อันดับที่สิบห้านะครับก็เรียกได้ว่าเออก็ก็ไม่ได้แบบว่าโปร่งใสอะไรเท่าไหร่ถูกไหมญี่ปุ่นอยู่สิบสามอะไรแบบเนี้ยแต่สวิตเนี่ยนะครับผมอยู่อันดับหนึ่งนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นวงการการเงินที่คอร์รัปที่สุดในโลกใบนี้แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันก็มีอะไรมากกว่าที่เราเห็นนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเราอยากจะดูจริงๆเนี่ยก็ลองศึกษาให้ลึกๆดูนะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมกับประเทศสวิตในตอนนี้และนี่นะครับผมก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราเอามาฝากท่านผู้ชมกันท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับก็คงจะเป็นสาเหตุแล้วนะครับผมว่าทำไมสวิตเนี่ยถึงรวยรวยเหลือเกินนะครับแล้วถ้าผมมีโอกาสไปเที่ยวเนี่ยก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับผมอาจจะทำ vlog มาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปแน่นอนแหละกูอยากไปมากท่านผู้ชมอยากดูไหมก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้เลยพี่ชีวะก็ไปด้วยนะนัดเจอกันเลยบอกว่าชีวะเนี่ยเราก็จะมีเซอร์ไพรส์ไปอเมริกากันด้วยนะแต่ก็ต้องรอก่อนนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ